สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ผมหนุ่มหนึ่งหกแปดเทวกุลก็จะมาแนะนำปั๊มน้ำนะครับสำหรับ ท่านใดที่มีปัญหาหน้าแล้งแล้วแล้วต้องการดันน้ำไกลๆนะครับต้องการส่งน้ำไกลๆเป็นกิโลนะครับหรือต้องการดันขึ้นที่สูงนะครับวันนี้นะครับปั๊มตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ทาซาว่านะครับเป็นงานมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นทาซาว่ารุ่น FP สาม คือ FP ก็คือหมายหมายถึงว่าไฟปั๊มไฟปั๊มก็จะเป็นลักษณะปั๊มดับเพลิง ลักษณะนี้นะครับลูกค้า ดูสามนิ้ว ออกตัวนี้นะครับสองนิ้วครึ่งแล้วก็ออกด้านข้างตัวนี้นะครับนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งออกได้ทั้งหมดสามทางนะครับเป็นไฟปั๊มนะครับแล้วก็เป็นระบบสตาร์ทด้วยกุญแจ นะครับสตาร์ทด้วยกุญแจก็คือไฟปั๊มก็คือปั๊มที่เขาไว้ดับเพลิงครับลูกค้านะครับระบบการจะสตาร์ทอันนี้คือคันเร่งนะครับอันนี้คือโช้คนะครับก่อนจะสตาร์ทอันนี้ก็คือ ปิดเปิด น้ำมันนะครับเหมือนเครื่องยนต์เบนซินทั่วไปนะครับกรองอากาศทำความสะอาดทุกประมาณห้าสิบชั่วโมงนะครับห้าสิบชั่วโมง อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอีก เดี๋ยวผมจะขอไล่ค่อยๆไล่นะ มีไดชาร์จระบบสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับมี เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วตรงนี้ น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็จะใส่ด้านนี้นะครับลูกค้าด้านนี้ อัตราของน้ำมันเครื่องก็อยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบซีซีถึงเจ็ดร้อยซีซีนะครับตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น serial number นะครับ serial number นะฮะ ชื่อทาซาว่านะครับนะครับทาซาว่า นะครับแล้วก็จะเป็น serial number นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปล่อยถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งนะครับ ก็จะถ่ายกันทุกประมาณห้าสิบชั่วโมงนะครับถ้าอยากใครอยากถนอมทนทนนานๆก็ห้าสิบชั่วโมงแต่ถ้าเป็น ปั๊มถ้าเป็นน้ำมันที่เป็นน้ำมันสังเคราะห์แท้ก็จะอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับหนึ่งร้อยชั่วโมง แต่เราส่วนมากบางทีเราก็จะจำกันไม่ค่อยได้ นะครับก็จดแขวนเอาไว้ก็ได้ลูกค้าแต่คราวนี้เราก็จะจำจำกันไม่ค่อยได้ก็ดูสีเอาถ้าสีน้ำมันมันดำเราก็ถ่ายนะครับดูเอานะครับอย่างอื่นก็ ใช้แบตเตอรี่นะครับใช้แบตเตอรี่นะครับแปดแอมป์นะครับสิบสองโวลต์แปดแอมป์ นะครับเป็นตัวสตาร์ทนะครับแล้วก็มีไดชาร์จนะครับไดชาร์จเข้ามานะครับที่ตัวแบตเตอรี่ นะครับก็ เครื่องยนต์ สิบหก แรงม้าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สิบหก แรงม้านะครับแล้วก็ความสูงที่ทำได้ก็คือเอ่อระยะที่ เจ็ดสิบ เมตรนะครับจะดันแนวดิ่งได้จากจาก เก้าสิบ องศาได้ถึง เจ็ดสิบ เมตร เจ็ดสิบ เมตรนี่สูงมากแล้วปั๊มตัวนี้ยิงได้เป็นกิโลลูกค้ายิงได้เป็นกิโลนะครับแล้วก็ ดูน้ำลึกก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับเพราะว่าตัวนี้วาล์วตัวนี้จะเป็นวาล์วลักษณะฟุตวาล์วอยู่ตรงนี้แล้วนะครับหรือใครที่จะไปดึงน้ำบาดาลก็เราก็สามารถใส่ฟุตวาล์วลงไปข้างล่างได้นะครับก็จะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรก็ก็ทำได้ลูกค้าแต่ว่าเราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วย นะครับแล้วอย่างอื่นก็อัตราน้ำก็ตัวนี้อยู่อยู่ที่ แปดร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยว ประสิทธิภาพอื่นๆนะครับตัวนี้ก็คือปั๊มที่เขาใช้ดับเพลิงนะครับลูกค้าแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไป ไปทดลองใช้ของจริงกันไปดูหน้างานกันผมบอกได้เลยนะครับลองมาแล้วแรงมากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการดันขึ้นเขาดันส่งไกลๆนะครับต้องการแรงดันสูงๆผมแนะนำทาซาว่ารุ่นนี้เลยครับ FP สาม นะครับ FP สาม นิ้วก็โอเคเดี๋ยวตามผมไปดูที่ รีวิวการใช้จริงกันนะครับผมครับลูกค้าเราก็มาดูรีวิวกันนะครับต่อว่า ตัวนี้เรามาจะมาลองงานจริงหลักการก็คือเราก็จะมา กรอกน้ำให้เต็มหม้อปั๊มนะครับอันนี้ผมก็ได้กรอกแล้วนะครับแล้วเราก็ต้องดูสายรัดให้แน่นพอดีวันนี้ผมยังไม่ได้เตรียมสายรัดมานะครับมาพาดมาวันนี้เรามารีวิวที่สะพานวัดกำแพงแสนกันนะครับท่าน้ำวัดกำแพงแสนนะครับก็ กรอกน้ำให้เต็มหม้อปั๊มนะครับเสร็จแล้วเราก็สตาร์ทนะครับสตาร์ทด้วยระบบกุญแจนะครับ off ก็คือปิด on ก็คือเปิดนะครับแล้วปุ่มนี้สตาร์ทเหมือนรถยนต์เลยลูกค้าครับ พอสตาร์ทปั๊บเนี่ยเราตอนเราสตาร์ทเราเร่งคันเร่งหน่อยนะครับแล้วก็สตาร์ท นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวตามผมมาดู นี่นะฮะ ถือว่าแรงดันมากนะครับลูกค้า แรงดันสูงมาก นะฮะ ห้วยนี้ห้วยของวัดกำแพงแสนนี่ก็ถ้าผมดูแล้วก็น่าจะมีถึงหลายสิบเมตรครับลูกค้า ยี่สิบเมตรได้แน่ นะเอาลองเร่งเครื่องนิดนึง นะ เนี่ย เร่งเครื่องนิดนึง อ่า ขึ้นอีก อ่าโอเค นี่นะครับลูกค้าถือว่าไปไกลมาก นะครับไกลมาก นะครับ ปั๊มนี้เป็นไฟปั๊มที่เขาใช้ดับเพลิงกันนะครับผมบอกว่าตอนนี้ยึดหนักมาก นะครับยึดหนักมากเลยครับลูกค้า ยึดหนักมาก ก็ถือว่าแรงแรงมาก เหมาะกับการดันขึ้นเขานะครับเราเอาไปสูบน้ำที่ต้องการหัวสปริงเกอร์หลายๆหัวอย่างนั้นดี ครับ เล็กเล็ก อ่า โอ้โหยึดหนักมากครับลูกค้า เอาสุดเลยสุดเลย สุดเลยขึ้นสุดเลย เบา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  โอ้ แรงดันมันดีมากครับลูกค้า อ่าเล็กลงเร่งเครื่องนิดหนึ่งเร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งเลย ปืดเลย อ่าโอเค เอาดับเครื่องได้ ก็ ก็โดยสรุปนะครับลูกค้าสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเอา นะครับงานงานแบบว่างาน ส่งน้ำไกลๆนะครับส่งน้ำไกลๆแล้วก็หรือต้องการดันสปริงเกอร์ทีละหลายๆ สองสามร้อยหัวเยอะๆเลยอย่างเงี้ยลูกค้าเครื่องตัวนี้เหมาะมากเหมาะมากครับแรงดันดี แรงดันดี มันคือ ปั๊มปั๊มดับเพลิงเลยนะลูกค้าเนาะ คือเรียกว่าอัดกันเป็นกิโลครับลูกค้า นี่นี่ขนาด เขาเรียกว่าถ้าใส่ยิ่งใส่ข้อรถด้วยนะยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยลูกค้าครับ โอเควันนี้ผมก็ ขอจบรีวิวเครื่องนะครับอของทาซาว่านะครับเป็นเครื่องมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ รุ่นไฟปั๊มนะครับ ขนาดหน้าสามนะครับ ออกสองนิ้วครึ่งออกด้านข้างอีกสองทางทางละนิ้วครึ่งนะครับ วันนี้ ก็ถ้ามีผลมีประโยชน์ยังไงกับท่านผู้ชมนะครับผมเองหนุ่มหนึ่งหกแปดเทวกุลก็ อยากจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้ให้ท่านลูกค้าได้ดูได้ตัดสินใจได้เป็นทางเลือกหลายๆทางนะครับท่านใดชอบหรือต้องการสินค้าก็ แอดไลน์ที่ผมได้ขึ้นด้านล่างนี้หรือก็ติดตามผมทางเพจหนึ่งหกแปดเทวกุลได้เลยนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ